เรื่อง ในเรือนเบี้ยคุณปุริม นักเขียน ปามาลี สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ ฉบับเพิ่มเติม พ.ศ. 2537 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใดหรือทั้งหมด เพื่อสร้างฐานข้อมูลและเผยแพร่ต่อสาธารณชนโดยไม่ได้รับอนุญาต บทที่ 5 สถานะผัว ทุกคนภายในบ้านต่างมีสีหน้าไม่ต่างกัน และจุดโฟกัสของดวงตาก็อยู่ที่ร่างบอบบางของแพรไหม อดีตคนรักของปุริม ซึ่งบัดนี้เจ้าหล่อนกำลังบีบน้ำตาร้องไห้สะอึกสะอื้นกอดเอวปุริมแน่น พิมพิไลเหลือบมองเพียงนิดก่อนเบี่ยงหน้าหลบ เมื่อเผลอสบเข้ากับดวงตาคมเข้ม ใจดวงน้อยสั่นสะท้าน รู้สึกหึงหวงปุริมขึ้นมา จนต้องหลบฉากออกมาอยู่ด้านหลังป้าแสง ลุงยอดและยศ ในใจพะวักพะวนว่าปุริมจะให้อภัยแพรไหมและกลับมาคบกันดังเดิม แพรขอโทษนะคะพี่ปุมแพรผิดไปแล้ว ให้อภัยแพรเถอะนะคะ น้ำตาที่ร่วงหล่นอาบแก้มแพรไหมไม่ได้ทำให้ปุริมรู้สึกสงสารแม้แต่น้อย ชายหนุ่มดึงแขนเล็กออกแล้วเหวี่ยงหล่อนออกห่างไปเกือบ2 เมตร ดวงตาคมราวเหยี่ยวมองอดีตคู่รักด้วยสายตาดูแคลน ปุริมรู้ดีถึงสาเหตุที่เจ้าหล่อนปรากฏกายในครั้งนี้ คงไม่พ้นเรื่องเงินเงินทองทอง คนที่เคยเป็นเพื่อนสนิทเขาเป็นลูกหลานผู้มีอิทธิพลทางการเมือง เป็นคนหน้าใหญ่ใจโตจ่ายไม่อั้น มีฐานะทางสังคมและการเงินดีกว่าปุริมอยู่หลายขุม อันมาจากธุรกิจสีเทาที่คนในตระกูลทำทั้งนั้น ปุริมเพิ่งเห็นข่าวเมื่อวานช่วงค่ำๆเรื่องการบุกจับกลุ่มเครือข่ายเว็บไซต์การพนันชื่อดังที่มีบิดาของชายหนุ่มเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง เจ้าหน้าที่ตำรวจรวบรวมหลักฐานและพยานนานกว่า2 ปี หมายจับคนที่ร่วมขบวนการนี้ให้หมดทุกคน แพรไหมคงได้รับผลกระทบไม่มากก็น้อย เนื่องจากมีชื่อของอดีตเพื่อนปุริมเข้าไปเอี่ยว หล่อนจึงได้สลัดปีกตีจากฝ่ายนั้น และมาหาเขา ชายหนุ่มส่ายหน้าไม่รับของเน่าเสียมากินอีกครั้ง ที่ให้เข้าบ้านแค่อยากรู้ว่าจะมาบีบน้ำตาเล่าความเท็จอะไรเท่านั้นเอง และก็ไม่ได้ผิดจากที่คาดไว้
ฉันหน้าเหมือนควายเหรอแพรไหม
ซุ้มเสียงที่เปล่งออกมาช่างดูเหินห่างจนแพรไหมชะงัก น้ำตาก็เหมือนจะเหือดแห้งหายไปในฉับพลัน
ถ้าหน้าฉันยังไม่เหมือนควาย เธอก็กลับไปซะ และอย่ามาเหยียบบ้านฉันอีก ลุงยอดส่งแขกครับ
ร่างสูงใหญ่หันหลังกลับไปโดยไม่แยแสอดีตคนรักที่กำลังแผดเสียงแหลมลั่น แต่เพราะเสียงของหล่อนมันคงแสบแก้วหูมากไปกระมัง ขายาวจึงชะงัก พลางหันกลับมามองด้วยสายตาที่แพรไหมไม่เคยเห็นปุริมแสดงเช่นนี้กับหล่อน มันทั้งรังเกียจและเต็มไปด้วยความขยะแขยง
ป้าแสง หาน้ำยาทำความสะอาดมาเช็ดแถวๆนี้ด้วยนะครับ
ปุริมชี้ไปทางที่แพรไหมยืนอยู่
เหม็นเหมือนขยะ ผมจะอ้วก
ไม่น่าเชื่อว่าคนพูดน้อยอย่างปุริมจะกล่าววาจาเชื่อเฉือนร้ายแรงได้ขนาดนี้ ไม่ใช่แค่แพรไหมที่ตกตะลึง ทว่าทั้งป้าแสง ลุงยอด ยศและพิมพิไลนั้นอ้าปากค้างกับท่าทางที่เจ้านายหนุ่มแสดงออกมาเช่นกัน พี่ปมไอ้บ้า แพรไหมได้แต่ส่งเสียงกรีดร้อง กระทืบเท้าเป็นนางร้ายในละครได้แค่นั้น เพราะไม่ถึงเสี้ยววินาทีหล่อนก็โดนทั้งลุงยอดและยศช่วยกันหิ้วแขนโยนออกนอกรั้วอย่างไม่ใยดียังไม่ทันอาละวาดมากไปกว่านั้นรถตำรวจก็แล่นมาพร้อมกับจับกุมแพรไหมเนื่องด้วยหล่อนเองนั้นมีชื่อเอี่ยวในเว็บพนันออนไลน์ด้วยเช่นกัน ปุริมมองอดีตคนรักที่กำลังขัดขืนไม่ยอมเข้ารถตำรวจ หญิงสาวกรีดร้องบ้าคลั่งร้องไห้โวยวายจนคนในละแวกบ้านต้องเยี่ยมหน้าออกมาดูและยกมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปกันให้จ้าละวัน คนหน้าบางอย่างแพรไหมแทบจะกลายร่างเป็นขอมดำดิน หล่อนรีบปิดหน้าปิดตามุดเข้ารถตำรวจทันที ปุริมละสายตาจากแพรไหมไปนานแล้ว ยามนี้เขากำลังจับจ้องร่างแน่งน้อยที่กำลังยืนอยู่ข้างเคียงกับยศ โดยฝ่ายชายเอื้อมมือมาแตะไหล่เล็ก ไหล่ที่เขามักพรมจูบและดอมดมกลิ่นกายสาวอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ปุริมขยับตัวไปมารู้สึกอึดอัดตรงกลางอกจนต้องพ่นลมหายใจแรงๆระบายมันออกมา ดวงตาคมกริบหันกลับไปมองทั้งสองอีกครั้งและคาดโทษคนตัวเล็กที่ยอมให้ผู้ชายอื่นสัมผัสกายอยู่ในใจความสัมพันธ์ของพิมพิไลและปุริมเป็นความลับมาได้หลายเดือนแล้ว คนเดียวที่รู้คือยศ และเขาเลือกจะไม่พูดกับใครความศรัทธาที่เคยมีต่อตัวปุริมก็ลดน้อยถอยลง อันมาจากพฤติกรรมสมภารกินไก่วัดของเจ้านาย ยศอึดอัดหากพูดกับใครไม่ได้ โชคดีที่เขาได้หอพักใกล้ที่ทำงานในเวลาต่อมา ยศเลือกย้ายออกแม้ใจจะไม่พอใจต่อปุริมทว่าเขาคือเจ้านายจึงต้องแจ้งให้ทราบหากใครจะไปจะมา
อืม
ปุริมพยักหน้ารับรู้แค่นั้น ยศเหลือบมองเจ้านายหนุ่มที่อายุไม่ได้ห่างกันมาก เขากระโดดเล่นขี่คออีกฝ่ายมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย เดินตามก้นทำงานรับใช้คุณปูมหลายสิบปี จงรักภักดีสำนึกด้วยบุญคุณที่ครอบครัวปุริมเลี้ยงดูเขาและพ่อแม่อย่างดีแต่บัดนี้ความรู้สึกเช่นนั้นมันเจือจางหายไปเกือบหมดแล้ว ปุริมเลิกคิ้วมองลูกน้องหนุ่มคล้ายเขามีคำถามหากกลับไม่ได้เอ่ยปาก
ถ้าคุณปูมเห็นพิมพ์เป็นแค่ของเล่น ก็หยุดเถอะครับ ผมสงสารน้อง
ใบหน้าคมคายยังคงนิ่งเรียบราวกับไม่มีคำพูดใดออกจากปากยศ คนผู้น้อยขมวดคิ้วจ้องเขม็งไปยังเจ้านายหนุ่ม
คุณปูมเป็นผู้ใหญ่ แล้วนายยุ่งอะไรด้วยยศ แฟนหรือผัวก็ไม่ใช่
เจ้านายหนุ่มกระตุกยิ้มเอ่ยเสียงเย็นเอนกายกับโซฟาหนังหลุยพร้อมทั้งวาดขายาวออกไปเกือบโดนยศชายหนุ่มตวัดขาไขว่ห้างเหลือบมองยศที่เคยเป็นลูกไล่เข้ามาตลอดหากบัดนี้กำลังกางปีกพร้อมปกป้องผู้หญิงที่เป็นของเขามาตั้งแต่ต้น ด้านยศก็ออกอาการหัวเสียไม่น้อยเขาสู้อุตส่าห์มาพูดกับปุริมดีๆเพราะอย่างไรก็คิดว่าเจ้านายหนุ่มคงจะหลงเหลือความดีอยู่บ้างทว่าไม่เลย
ผมไม่คิดว่าคุณปุมจะเป็นคนแบบนี้ การกระทำของคุณปุมมันเลวร้ายมากสำหรับผู้หญิงคนหนึ่ง ฉันไม่เคยบอกว่าตัวเองเป็นคนดี
ปุริมเหยียดกายขึ้นเต็มความสูง มองต่ำไปยังยศสยะยิ้มมุมปากพร้อมตบไหล่อีกฝ่ายเบาๆ
อย่ายุ่งเรื่องของฉันจะดีกว่า แต่คุณปุมทำไม่ถูก ผมรู้นะว่าคุณปุมแค่เอาพิมพ์ไว้เป็นตัวแทนของคุณแพรนะ
ไหล่กว้างยักขึ้นไม่ยี่หระปลายตามองอีกครั้งทำนองว่าที่ยศพูดนั้นถูกต้องหมด
นายชอบพิมพ์เขาหรือไง ถึงได้เป็นเดือดเป็นร้อนแทนขนาดนั้น ขนาดเจ้าตัวเขายังไม่พูดอะไรเลย คุณปุ้ม
ยศเริ่มโมโห เกลียดท่าทางยโสและไม่สนใจว่าใครจะเจ็บปวดจากการกระทำของเขาบ้าง ปุริมไม่ใคร่จะฟังยศอีกต่อไป เขาคว้ากุญแจซุปเปอร์คาร์คันเก่ง แล้วขับมันออกไปหาคนที่ทำให้เจ้ายศ ลูกกระจอกที่เคยตามก้นเขาต้อยๆ อาจหาญกางปีกต่อกรกับคนอย่างเขา ยศเองก็ได้แต่ยืนคอตก ไม่สามารถทำอะไรมากไปกว่านี้ได้ เขาเองก็เป็นเพียงพนักงานออฟฟิศกินเงินเดือนต๊อกต่อย ไม่ได้รวยล้นฟ้าหรือมีอิทธิพลพอจะช่วยให้พิมพิไลพ้นจากการเป็นคนสนองความใคร่ของปุริม และขืนทำอะไรผลีผลาม พ่อแม่ก็คงเดือดร้อนไปด้วย มหาวิทยาลัยในวันเสาร์มีนักศึกษาเรียนอยู่พอสมควร ปุริมขับรถเข้ามายังหน้าตึกเรียนของพิมพิไลซึ่งเขาเคยมาส่งเธออยู่หลายครั้ง ขณะกำลังมองหาที่จอดรถ ตาคมมองตรงไปยังร่างอ่อนแอนที่ยืนอยู่ท่ามกลางนักศึกษาชาย คิ้วเข้มขมวดปม ไม่มองหาแล้วที่จอดรถ เขาจอดมาหน้าตึก และเดินอาจตรงไปหาพวกนั้น
พิมพ์
เจ้าของชื่อสะดุ้งโหยง มองเห็นพายุฤดูร้อนที่มาในรูปแบบของมนุษย์กำลังพุ่งมาทางตนเอง ขนเส้นเล็ก ลุกเกลียว ไม่บอกก็รู้ว่าปุริมกำลังโมโห พิมพิไลหดคออย่างไม่รู้ตัว เมื่อร่างสูงก้าวมายืนเคียงข้างตนเอง สายตาคมกริบแทบจะเฉือนหัวใจของเธอให้ขาดวิ่นได้ในเสี้ยววินาที ผู้ชายทั้งกลุ่มเงียบเสียงลงทันทีที่ผู้มาใหม่เดินเข้ามา ปุริมมีรังสีแปลกๆที่พวกเขารู้สึกกลัว
ใครนะพิมพ์
หนึ่งในกลุ่มถามขึ้น หลังจากผ่านไปเกือบนาที เจ้าน่ะ
ผัว
คำตอบของปุริมทำเอาเพื่อนผู้ชายของพิมพิไลตะลึงงัน เนื่องจากบางคนหมายตาหญิงสาวไว้ และปรารถนาอยากทำความรู้จัก แต่เมื่อพบว่าผู้หญิงที่หมายตาไว้มีเจ้าของแล้ว และดูท่าทางจะห่วงเป็นอย่างมาก พวกเขาจึงค่อยๆยกมือโบกลาพิมพิไลและเดินหายไปจนลับตา ดวงหน้าหวานเอาแต่ก้มต่ำ หูยังได้ยินสถานะที่ปุริมประกาศให้เพื่อนของเขารู้ ใจดวงน้อยเต้นไม่เป็นสัมมือไม้สั่นเทาจนยากเกินควบคุม พิมพิไลไม่รู้จะเอาตัวเองไปอยู่ตรงไหน จะหันหน้ากลับไปมองปุริมก็ทำไม่ได้ ทำได้เพียงแค่ยืนนิ่ง จนกระทั่งปุริมดึงแขนของเธอให้เดินตามไปยังรถ นั่นแหละสติถึงกลับคืนมา เข้ามาในรถ พิมพิไลก็เอาแต่เงียบ ตาทอดมองออกไปนอกหน้าต่าง ภายในซุปเปอร์คาร์เงียบจนแทบได้ยินเสียงหัวใจของเธอเอง ด้านปุริมก็เอาแต่เงียบด้วยเช่นกัน เพราะเขาเองก็ไม่รู้สาเหตุของการโพล่งคำนั้นออกไปให้บรรดาผู้ชายพวกนั้นได้ยิน รู้เพียงแต่ว่าเขาเกิดอาการไม่ชอบใจขึ้นอีกครั้ง เหมือนครั้งที่เห็นพิมพิไลพูดคุยหยอกล้อกับยศ ความอึดอัดคืบคลานมาจุกอยู่กลางอก ลงท้ายปุริมเลือกหยุดความเงียบด้วยการเปิดเพลงฟังแทน และลอบถอนหายใจ พลางส่ายหน้ากับความผิดปกติของตนเอง ทั้งๆที่เป็นคนไม่ชอบความวุ่นวาย และไม่อยากเป็นจุดสนใจของใครทั้งนั้น ทว่าเขากลับเดินอาจไปกลางวงสนทนา และแนะนำสถานะที่ไม่มีในหัวมาก่อนออกไปเสียงดัง เขาเห็นว่ามีนักศึกษาแถวนั้นได้ยินหลายคนและเริ่มหันมามองแต่เขาไม่สนใจเพราะตอนนั้นความไม่ชอบใจมันคุกรุ่นอยู่กลางอก ต้องดับมันลงให้ได้ พอพูดออกไปสิ่งนั้นมันเบาบางลงแต่กลับมีความรู้สึกบางอย่างเสียดแทงเข้ามาแทน หวง บทที่6สถานะเมีย ตลอดระยะเวลาที่อยู่ในรถไม่มีใครเอ่ยปากสักคำจนกระทั่งถึงบ้าน พิมพิไลกระพุ่มมือไหว้ขอบคุณปุริม ชายหนุ่มทำเพียงพยักหน้าแล้วเดินล้วงกระเป๋าเข้าไปในบ้าน ถึงห้องพิมพิไลก็ทิ้งร่างลงกับเตียงทันที ยกมือขึ้นกุมกลางอกที่มันยังคงเต้นระรัวไม่ต่างจากชั่วโมงที่แล้วที่ได้ยินคำนั้น ไม่รู้เหตุใดปุริมถึงได้โพล่งคำนั้นออกมา ใจดวงน้อยวูบไหว แก้มนวลแดงซ่านกระดากอายแต่ก็ยอมรับว่าเธอนั้นรู้สึกดีพิมพิไลเผลอคิดเข้าข้างตัวเองว่าปุริมอาจมีความรู้สึกดีๆต่อเธอที่มากกว่าคนในความลับ ผู้หญิงที่อยู่ในเรือนเบี้ยคอยปรนเปรอความใคร่ เธอสามารถเป็นมากกว่านั้นได้หรือไม่ พิมพิไลอยากรู้นักฟากปุริมเขาเองก็กำลังนั่งอยู่ปลายเตียงขมวดคิ้วคิดหนักกับสิ่งที่กำลังก่อกวนจิตใจอยู่ ไม่ใช่ว่าไม่รู้ความรู้สึกนี้คืออะไรหากกลับรู้สึกว่ามันอาจมาจากความเหงาและต้องการคว้าใครสักคนมาอยู่ในอ้อมกอดเท่านั้น ทั้งเขาและพิมพิไลไม่ได้รู้จักกันไปมากกว่าคนร่วมเตียงในยามใคร่ถึงเขาจะเห็นหญิงสาวมาหลายปีแต่ก็ไม่เคยรู้ถึงตัวตนของอีกฝ่ายชัดเจน ปุริมมีบาดแผลจากแพรไหมแล้วครั้งหนึ่งมันฝากรอยแผลเป็นไว้ให้เขาระแวดระวัง ขนาดคนที่คิดว่าดีรักและเชื่อใจยังทำร้ายกันได้ เขารู้แค่เพียงเธอทำงานบ้านเก่งทำอาหารอร่อยขยันขันแข็ง เสื้อทุกตัวถูกรีดจนเรียบผ้าปูที่นอนตึงเปรี้ย กลิ่นในห้องนอนและห้องน้ำหอมฉุยสดชื่น คุณสมบัติเหล่านี้ผู้ชายร้อยทั้งร้อยต่างชอบกันทั้งนั้น ไม่ใช่ว่าจะกดผู้หญิงให้อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน หากรู้สึกว่าหญิงสาวนั้นสามารถดูแลตนเองได้ งานนอกบ้านเป็นหน้าที่เขาเอง ส่วนในบ้านให้เธอจัดการปุริมสะบัดหน้าแรงๆเมื่อเผลอคิดถึงชุดวิวาบนกายสาว เขายังไม่พร้อมจะรักใครเข้ามาทั้งนั้น ยังเข็ดขยาดกับความรักที่เพิ่งพังลงไม่เหลือชิ้นดี เขาแค่รู้สึกชอบใจที่มีพิมพิไลคอยดูแลเท่านั้นไม่ได้คิดมากไปกว่านั้น หากแต่ความชอบใจของปุริมก็ยังหมายถึงเรือนร่างอันนวลละออของพิมพิไล ปุริมครางกระเซามองดูร่างอ่อนแอนที่มีหน้าอกหน้าใจขนาดใหญ่ หญิงสาวซ่อนรูปและเขารู้ดีว่ามันชวนหลงไหลเพียงใด พิมพิไลได้คอพับคออ่อนนอนหลับอย่างสบายไปแล้ว เขาไม่คิดปลุกเพียงเช็ดเนื้อตัวให้สบายขึ้น ก่อนจะอาบน้ำอาบท่าแล้วกลับมานอนกอดร่างนุ่มนิ่ม อดแปลกใจไม่ได้ว่าการมีเธอนอนอยู่ด้วยก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกัน เขาไม่ต้องนอนเหงาเพียงลำพัง เตียงขนาดพิเศษที่สั่งทำมาโดยเฉพาะไม่เวิ้งว้างแล้วในคืนนี้ เช้านี้แปลกไปจากทุกวัน พิมพิไลรู้สึกถึงไออุ่นที่กำลังกอดก่ายเธออยู่ พอหันกลับไปมองหัวใจแทบวายเพราะคนที่กำลังหลับตาพริ้มหายใจเข้าออกสม่ำเสมอคือปุริม พิมพิไลกระพริบตาทีๆพยายามยกแขนที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามออกจากเอวหมายลุกจากเตียง แต่ยังไม่ทันลุกก็ถูกคว้าเอวไว้เนื้อหนังไร้อาภรณ์จึงแนบชิดกันอีกครั้งยามเช้าส่วนล่างปุริมคึกคัก มันเต้นเร่าอยู่ช่วงก้นของเธอ
อย่าขยับล่ะไม่งั้นไม่ได้เข้าไปอยู่ในตัวเธอรับเช้านี้แน่
คำขู่นั้นเป็นผลพิมพิไลตัวแข็งทื่อทันทีปุริมลอบยิ้มนึกขันคนขี้กลัว แต่เมื่อคืนเจ้าหล่อนโยกใส่เขาไม่ยั้งจะมาทำกลัวอะไรกัน พิมพ์ต้องไปทำมื้อเช้าค่ะคุณปุมใกล้เวลาตั้งโต๊ะแล้ว
ไปสิ
ได้รับอนุญาตแล้วพิมพิไลรีบลุกและคว้าผ้านวมมาห่อหุ้มกาย เนื่องจากเสื้อผ้าของหล่อนมันอยู่ห่างจากเตียงไปไกลแต่เกิดการยื้อผ้านวมผืนหนากันกับปุริม ชายหนุ่มไม่ยอมปล่อยพิมพิไลก็ไม่ยอม ผลสุดท้ายเธอแพ้จึงเปลือยเปล่าให้เขามองได้ชัดท่ามกลางแสงแดดที่สาดส่องผ่านร่องผ้าม่านเข้ามากระทบกาย พิมพิไลอายม้วนรีบคว้าเสื้อผ้าวิ่งเข้าห้องน้ำไปทันที ปุริมหัวเราะไล่หลังเบาๆ มื้อเช้าได้ตั้งสำรับทันเวลาพอดี ปุริมเดินผิวปากลงมาจากชั้นบนมายังห้องอาหาร ยังไม่ทันได้นั่งลงดีเสียงรถยนต์คันหรูดังขึ้น ปุริมทำหน้าเบื่อมองทัศน์และพบ เพื่อนสนิทที่เดินกอดคอเข้ามาในบ้านเขาแต่เช้า
มาทำไม ข้าวต้มทะเลน่ากินว่า
คนมาใหม่ไม่ได้ตอบ ทว่ากลับสนใจอาหารแสนธรรมดาตรงหน้า ทั้งทัศน์และพบทำราวกับข้าวต้มทะเลคืออาหารภัตตาคารจากเชฟดัง
ผมขอสักถ้วยได้ไหมครับน้องพิมพ์
ทัศน์ทำเสียงหวานไม่พอ ยังทำตาเยิ้มจนปุริมอยากใช้ส้อมจิ้มลูกตาปนๆนั่นเสียจริง
ผมด้วยนะครับ
พบเอ่ยยิ้มยิ้มกับสาวใช้ที่ทัศน์บอกว่าปุริมกำลังกินอยู่พอหันไปมองไอ้สมภารที่แอบกินไก่วัด ปุริมตีหน้าขรึมแต่พบรู้ว่าเพื่อนสนิทกำลังโกรธได้ค่ะรอสักครู่นะคะคุณทัศน์คุณพบ
ครับ
ทัศน์ตอบรับเสียงยานคางก่อนจะถลายตัวมานั่งข้างเจ้าของใบหน้านิ่ง
คิ้วขมวดชนะมึงหึงเหรอวะ พวกมึงมาทำไมแต่เช้า ไม่ทำการทำงานหรือไง ไม่ทำกูรวยส่วนไอ้ภพมันก็รวยเลยเดินแกว่งไข่ไปเรื่อย
ทัศน์เป็นผู้ตอบส่วนพบสายหน้าให้เพื่อน ธุรกิจของพบคือร้านอาหารกึ่งผับสำหรับลูกค้า VIP เท่านั้น เวลาทำงานคือหลังพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วที่มาโผล่บ้านปุริมเพราะไม่ได้เจอกันสักระยะแล้ว ประจวบเหมาะกับทัศน์ชวนพอดี
น้องพิมพ์นี่สวยจริงๆว่าขนาดไม่แต่งหน้าแก้มยังใสกิ๊กไม่รู้กลิ่นแก้มจะหอมไหม
ทัศน์เอ่ยยิ้มยิ้มเหล่มองอากับกิริยาเพื่อนหน้าขรึมยิ่งปุริมตีหน้านิ่งทัศน์ยิ่งอยากแกล้งใช้เท้าสะกิดพบให้ร่วมผสมโรงกับเขาด้วย
น้องเขามีแฟนยังวะกูจีบได้ป่ะ
พบเอ่ยตรงประเด็น มองปุริมที่เริ่มขยับตัว
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าน้องเขาเสร็จมึงแล้วอ่ะ ถ้าเบื่อแล้วก็แบ่งมาให้กูด้วยดิ
ตาขวางๆถูกเหวี่ยงมาใส่พบทันทีทัศน์กระตุกยิ้มรู้สึกสนุกมากขึ้นที่ได้แกล้งเพื่อนสนิท
เวลากูเบื่อใครก็แบ่งให้ไอ้ภพนะ มึงก็ อย่าเสือก
เสียงคำรามต่ำเปล่งขึ้น หากเป็นคนอื่นคงกลัวหัวหด หากเป็นเพื่อนสนิทร่วม20 ปีหรือจะสนใจ ยิ่งคือเขิมช่วยกันต้อนไอ้เพื่อนหน้านิ่งสนุกสนาน
ไม่เสือกไม่ได้ครับผม มึงเป็นอะไรกับพิมพ์ ก็แค่เจ้านาย พิมพ์เป็นเมียกู
ยังไม่ทันที่ทัศจะเอ่ยจบ ปุริมก็ส่งเสียงคำราม สถานะที่ทำเอาคนที่เพิ่งเดินเข้ามาใหม่ชะงักงัน ตกใจจนเผลอทำถ้วยข้าวต้มหล่น โอ๊ย ของร้อนลวกผิวนวลจนแดง ปุริมรีบคว้าร่างนุ่มนิ่มไปในครัว ใช้น้ำเย็นค่อยๆล้างคราบข้าวต้มออก และเช็ดผิวหญิงสาวอย่างแผ่วเบา ก่อนจะบรรจงทายาให้อย่างเบามือ โดยมีทัศน์และภพคอยยืนกอดอกยิ้มกริ่มมองเพื่อนสนิทอยู่
กลับกันดีกว่าว่ะไอ้ภพไม่มีอะไรให้เล่นแล้ว เออ กูอยากนอนด้วย มึงลากกูมาแต่เช้า โคตรง่วง
และหลังจากนั้นสองสหายก็กอดคอเดินออกจากบ้าน ปล่อยให้เพื่อนและสาวใช้คนสวยได้เคลียร์ใจซึ่งกันและกัน ทั้งทัศน์และภพแค่แวะมาหาเพื่อนเท่านั้น ไม่ได้คาดคิดจะเจอฉากห่วงใยของปุริมที่มีต่อพิมพิไล สีหน้าและท่าทางของเพื่อนสนิทมันบอกความรู้สึกทั้งหมด ทั้งรักทั้งหวง อาจจะเพิ่มห่วงไปด้วย ผลร่างทัศน์และภพไปแล้ว ปุริมเองยังคอยดูอาการของพิมพิไลไม่ห่าง ขอบคุณค่ะคุณปุม
ยังแสบอยู่ไหม
เสียงทุ้มอาทรเหลือเกินเอ่ยแต่เธอ พิมพิไลสายศีรษะส่งยิ้มเล็กๆ ปุริมทำเพียงพยักหน้าแล้วกลับไปนั่งอย่างเก้าอี้ตัวเดิม ดวงหน้าหวานช้อนขึ้นเล็กน้อยแอบมองอีกฝ่าย เมื่อครู่เธอหูไม่ฝาดแน่ สิ่งที่ปุริมเอ่ยกับเพื่อนมันย้ำถึงเรื่องราวเมื่อครั้งเขาไปยังมหาวิทยาลัย ใจดวงน้อยเต้นไม่เป็นสัมแก้มนวลซับสีเลือด หากความเงียบยังคงมีอยู่ และนานเกินไปจนใจพิมพิไลเริ่มฝ่อ หรือที่ปุริมพูดออกไปแค่ตัดรำคาญเพื่อนเท่านั้น